ประกาศด่วน ชี้แจงข่าวพายุจากกรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ 2-11 กันยายน 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเที่ยงของวันพฤหัสบดีที่ 2 กันยายน 2564 เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหม เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วหรือยัง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมแจ้งข่าวรายงานข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ซึ่งล่าสุดนะครับในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวัน ประกาศแจ้งเตือนด่วน ชี้แจงข่าวพายุจากกรมอุตุนิยมวิทยา รวมถึงการพยากรณ์อากาศจากโมเดล ECMWF ประจำวันนี้ และการพยากรณ์อากาศจากโมเดล ECMWF 10 วันล่วงหน้า สภาพอากาศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยนะครับ ซึ่งนะครับในวันนี้ฝน โดยภาพรวมก็ยังมีลักษณะของการกระจุกแค่ในบางพื้นที่เท่านั้น โดยจะเน้นบริเวณประเทศไทยทางด้านตอนล่างๆนะครับ ที่บริเวณภาคอีสานทางตอนล่าง ภาคกลาง โดยจะเน้นบริเวณภาคกลางทางตอนล่าง และบริเวณภาคตะวันออก โดยฝนมากที่สุดของวันนี้อยู่ที่บริเวณภาคกลางฝน 60% ของพื้นที่ ภาคตะวันออกฝน 60% ของพื้นที่ รองลงมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝน 40% ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน 40% ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน 30% ของพื้นที่ และฝนน้อยที่สุดของวันนี้อยู่ที่บริเวณภาคเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน 20% ของพื้นที่นะครับ ส่วนจะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่องกันเลยนะครับ เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณเกาะไหหลำ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและทะเลอ่าวไทย จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง มีฝนตกหนักแค่ในบางพื้นที่ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนบริเวณพื้นที่สุ่มเสี่ยง ที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้ทานน้ำไหลผ่าน ระมัดระวังอันตรายจากปริมาณฝนตกสะสม ปริมาณฝนตกหนักในบางพื้นที่ในระยะนี้ พยากรณ์อากาศภาคเหนือฝน 20% ของพื้นที่อาจจะมีที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝน 40% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน 20% ของพื้นที่ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 60% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ตรัง และสตูล บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝน 40% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักในบางเขตบางพื้นที่เข้ามาร่วมด้วย ในด้านของการคาดการณ์สภาพอากาศในระยะกลาง 2-11 กันยายน 2564 ดังนี้ 2-6 กันยายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง ร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ทำให้มีลักษณะของกลุ่มฝนกระจุกแค่ในบางพื้นที่ ฝนประมาณ 20-60% ของพื้นที่ และจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ เคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมทำให้มีฝนตกชุกในบางพื้นที่ อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่ โดยจะเน้นบริเวณภาคกลางทางตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างในบางพื้นที่หลังจากนั้น 7-9 กันยายน บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนทางตอนใต้ จะทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยทางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง จะทำให้มีหมอกและหมอกลงหนาจัดในตอนเช้า รวมถึงจะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ลักษณะของการกระจายและปริมาณของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาค หลังจากนั้น 10-11 กันยายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง และจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ เคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมอีกครั้ง ทำให้ฝนตกชุกหนาแน่นในบางพื้นที่โดยสรุปในวันนี้ 2-6 กันยายน ยังมีฝนได้เรื่อยๆในบางพื้นที่เป็นฝนกระจุก 7-9 กันยายน จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน จะมีหมอกในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ในทุกภาค 7-9 กันยายน อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่ 10-11 กันยายน จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีกลุ่มฝนตกหนักกลุ่มฝนกระจายในหลายพื้นที่ ขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลอย่างต่อเนื่อง แอดมินนำมาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ร่วมวางแผนในการทำเกษตรกรรมทำนาทำสวนทำไร่ หรือผู้ที่วางแผนจะเดินทาง ในระยะเวลา 10 วันล่วงหน้าที่จะถึงนี้นะครับส่วนนะครับในด้านของการชี้แจงข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งนะครับข่าวนี้แอดมินได้เคยนำมาเผยแพร่แล้วนะครับ ในด้านของ YouTube ที่มีข่าว Fake News ตามที่มีสื่อสังคมออนไลน์ได้เผยแพร่ข้อความและรูปภาพ โดยแจ้งว่าจะมีพายุใต้ฝุ่นโมลาเบเคลื่อนตัวเข้าไทย และภายใน 5 วันจะมีขนาดใหญ่กว่า 500 ตารางกิโลเมตรทำให้ได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่นั้น ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาขอชี้แจงว่าเป็นข่าวปลอมหรือ Fake News ข่าวนี้มิได้มาจากแหล่งข่าวข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแต่อย่างใด ข่าวดังกล่าวไม่มีการระบุวันที่ที่ชัดเจน โดยผลจากการวิเคราะห์และการคาดการณ์ข้อมูลในขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนบริเวณทะเลจีนใต้หรือจะมีพายุเกิดขึ้นแต่อย่างใด ยังไม่ปรากฏชื่อของพายุโมลาเบ ตามตารางรายชื่อเรียกขานของพายุหมุนเขตร้อนที่ก่อตัวทางมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันตกและทะเลจีนใต้แต่อย่างใด พายุโมลาเบเป็นพายุที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคม 2563 ขอให้ประชาชนอย่าได้หลงเชื่อและอย่าได้มีการส่งต่อข้อความรวมถึงรูปภาพดังกล่าวเพื่อมิให้เกิดความสับสนและตื่นตระหนกขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาและหน่วยงานจากทางราชการเท่านั้นซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการรวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยามาประกาศแจ้งเตือนข่าวและชี้แจงข่าวสารที่ถูกต้องและเป็นจริงมาแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องขอให้แชร์คลิปนี้ต่อไปนะครับเพื่อไม่เกิดความสับสนเพื่อชี้แจงข่าวสารให้เกิดความเป็นจริงแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ยังรอฝนฟ้าที่เกิดขึ้นในระยะนี้ หากมีข้อมูลข่าวสารหรือพายุเกิดขึ้นจริงแอดมินจะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งเตือนนะครับส่วนในระยะนี้ตั้งแต่วันนี้ 2 กันยายนจนถึง 15 กันยายน 2564 ยังไม่ปรากฏว่ามีพายุเกิดขึ้นนะครับบริเวณทะเลจีนใต้หรือมหาสมุทรแปซิฟิกแต่อย่างใด รวมถึงนะครับยังไม่มีเค้าโครงของพายุที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้หากมีการแจ้งเตือนในเรื่องของพายุอย่าได้หลงเชื่อกันนะครับในช่วงนี้ขอบคุณครับต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่า 12 นาฬิกา 2 กันยายน 2564 กลุ่มฝนในวันนี้ จะเน้นบริเวณภาคตะวันออกภาคกลางทางตอนล่างภาคอีสานทางตอนล่างในบางพื้นที่นะครับ ส่วนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนรวมถึงบริเวณภาคใต้จะเน้นเป็นกลุ่มฝนกระจุกแค่ในบางพื้นที่เท่านั้น 15 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง และบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างแนวจังหวัดยะลาปัตตานีและนราธิวาส ส่วนบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานทางตอนบนรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกฝนน้อยมีลักษณะของการกระจุกแค่ในบางพื้นที่เท่านั้น 18 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนจะลดลงบริเวณประเทศไทยมีตกได้แต่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ 21 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนจะลดลงทั่วบริเวณประเทศไทยทั้งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ส่วนเที่ยงคืนคืนของวันที่ 2 ต่อคืนของวันที่ 3 กันยายน 2564 กลุ่มฝนปานกลางจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณอีสานทางตอนบนในบางพื้นที่และนะครับช่วงรุ่งสางคืนของวันที่ 3 กันยายน 2564 อาจจะมีกลุ่มฝนเล็กน้อยเข้ามาที่บริเวณอีสานฝั่งตะวันออกทั้งตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่างขอให้เตรียมตัวรับมือกันไว้ด้วยนะครับจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยเท่านั้นส่วนในด้านของการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้ากลุ่มฝนในวันนี้จะเน้นบริเวณภาคอีสานทางตอนบนอีสานทางตอนล่างภาคกลางทางตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างนอกนั้นกลุ่มฝนมีลักษณะของการกระจุกแค่ในบางพื้นที่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ